วันนี้กลับมาจากทำงาน พ่อ พ่ออะ พ่อคะ พ่อ นี่หยุดนะ พ่อ พ่อคะยายคนนั้นคือใคร อ๋อ เขาคือแม่ใหม่ของหนูแล้วจ้ะ ฮะ แม่ใหม่เหรอ ไม่จริงนะ มานี่จ้ะ พ่อหนูจะไปทำงาน ไม่ ไม่ หนูจะไปหาพ่อ กลับมานี่นะ เด็กคนนี้ดื้อมากเลย มานี่ พ่อคะหนูไม่อยากอยู่กับยายคนนี้หนูอยากจะไปขี่จักรยาน พูดว่ายายเลยเหรอ มันบาปนะลูก ไม่เชื่อค่ะ เอ้ย ยายคนนี้ใจร้ายเหนือไม่อยู่แล้ว เห็นดูตาแดงๆสิ ไปเล่นคอมดีกว่า ในห้อง คอมน่าเล่นจะตาย อู้นั่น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 นี่ ไปอาบน้ำ ไม่ หนูไม่ไปอาบน้ำ หนูไม่ชอบอาบน้ำ ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้ ไม่ หนูจะไปหาพ่อ ขึ้นมันบาปนะ ขึ้นแบบนั้น เอาเหรอ ไปอาบน้ำ เดี๋ยวจะพาไปซื้อขนม ฮะ อะไรนะ เดี๋ยวพี่จะพาหนูไปซื้อขนมนะจ๊ะ ฮะ จริงเหรอคะ เย้ หนูอยากได้ไอศครีม ได้ แต่หนูต้องไปอาบน้ำก่อน หนูอยากไปตอนนี้ หนูต้องไปอาบน้ำก่อน มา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  ไปอาบน้ำก่อนจ้า ก็ได้ไง เป็นยังไงกันบ้างคะ ละครสนุกกันไหมคะ แล้วจะต่อ EP 2 ให้นะคะ ใครอยากฟัง EP ที่ 2 ก็รอกันนานหน่อยนะคะ